งั้นกูกดเลยนะวัน
เออ
ขอบใจที่ตอบจอย
โอเคไม่เป็นไรเพื่อน
ดิดุยโลมดุยโลม หรือว่าแรดโลมอ่ะจอยแรดโลมจอย
แม่สักตัวดิสัตว์
แรดว่ะจอยมันมันเทิงแง่ถ้าแรดโลม
คุย
ระหว่างมันจะเล่นดีๆกับตัวอื่น มันดาเมจ
ไอสัตว์กูเห็นแล้วเรื่องมากชิบหาย
เป็นกูแล้วเป็นข้าวเหรอ
ไม่ได้ สัตว์ไม่เล่นเองวะ
กูไม่ได้ดูหน้าจอเลยเกิดอะไรขึ้น
ทีแรกไอ้จอยมันกูบอกให้จอยเอาแรดไปดูแล้วบอกว่าเล่นว่าให้ความสำคัญกับแต่งใช่ไหมเลือกอลิสมา แต่มันบอกมันต้องการแทงอ่ะมันเรื่องมากเลย
ไอ้เหี้ยเล่นดูกับแมวนี่กับแมวมันกัดว่าแล้วก็ไม้นี่ตอนหลังว่าเป็นแทงเรื่องมากไอ้เหี้ยไม่เล่นเองอ่ะ ก็จะมาดูกันว่าเพื่อนกูโดนกระทืบและไม่ทำอะไรยืนยืน
ใช่ คุ้ม คุ้ม คุ้มตรงไหน
คุ้มตรงไหนวะมึงวางฟาร์มไม่ครบด้วยแล้วมึงเสียบัฟมึง
โจมตี
กูถอดแว่นแป๊บนึง
ถ้าเป็นเฮียตอนนี้มันเดินออกมาน่ะ
ไม่
พี่เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ไม่ได้ถอดแว่นพ่อมึงถอดไปชั่วโมงไง
ไม่เคลียร์เวฟให้กูด้วย คนพิมพ์มาเต็มๆเลย กูจะรออ่านกูจะหา ไม่วะ เย่เย่
เสือก
โอ้ย
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเรา
เมดกูไม่ได้จะขึ้นบนครับฮัลโหล ตายเมดเมดโง่เล่นควันได้ไง
An ally has been defeated.
ไม่เติม ตาย ตาย
ใช่ใช่นาคอร์ตาย
ไม่ถึงไอ้อ้วนอ่ะ
อืมเอาไหมล่ะ
Has been defeated. An enemy
ไอ้ขี้เกียจเล่นว่ะกดนี่เลย
You have
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
จังหวะนี้
An ally has been defeated.
อ้วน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 ดูป่าทิ้งเราอ้วน
Enemy bloodbath. Enemy double kill. Shut down. An ally has been defeated.
เป็นที่อะไรกัน ตาย
อยู่ในพุ่มในพุ่มพุ่ม
เบเตตู้กูกูกู ลาลาปาเต
โอ้ยดอกไว้แก้ว
<laughs>
ลำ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 มาลำมาลำมา
ลำมาลำกูมาลำกู
มึงจะนั่ง
อะไรเพื่อนกู
ก็จะหูพ่อมึงไอ้เหี้ยราคาต่างกัน
แล้วมึงกลับเลย แล้วมึงกลับเลย
ดูแล้วไม่เหี้ยอะไร
เราถูกโจมตี
ยี่แปด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อีกยาวนาน
Tower has been destroyed.
ถอย
ทำไมเธอดีใจจัง
สัตว์มึงทำเพื่อหัวเยี่ยไม่เย็ดนะครับ
โดดสวน
อ๋อ
เลยจอย
ทำเพื่อนกูไอ้สัส โอ้โหโอ้โห
Enemy bloodbath.
ถอย ป้อมในของเรา
เกี่ยวด้วยวะไม่ใช่ว่ามึงไปตายโง่เองใช่ไหม
เออ ไม่แม่งเลยนี่ ปล่อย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 นาเขาตายโง่ไปเออ
กูโดน ไปเลยไปเลยไปเลย
ปล่อยปล่อยปล่อยตายเงี้ยปล่อยปล่อยตายปล่อยตายปล่อยปล่อย
ปล่อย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 ไม่ใช่ปล่อยกูไม่ใช่ปล่อยกูไม่ใช่ปล่อยกูไอ้เหี้ยนั่นกูไม่ใช่ไอ้นี่
อ๋ออ๋ออ๋อ เนี่ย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 
ปล่อยเลยปล่อยมันเลย
นี่นี่กดกดเลยกดกด
อย่าปล่อย กันเลยกันเลยเอ้
เออต้องงี้ดิ
ยต้องอย่างนี้ดิวะ
ต้องงี้ดิต้องงี้ดิ